สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง SBNO หนูตีนอีกแล้วนะคะ จะมีเสียงเพลงเข้านิดนึงนะคะ เราจะมาไปรีวิวกระต่ายน้อยกันไปกันเลย มาแล้วดูสิเขาทำอะไรอยู่ เดี๋ยวเราเปิดกล้องก่อนนะ นี่เพิ่งเกิดมือเดียวครั้งแรกโอเคเปิดได้นะ ไป เปิดวิดีโอครั้งแรก ดูนะดูเอ๊ะดูไหม มันคู่เลย มันคู่เลย ตินี่ตีตู่เลย น้องดุนิดหน่อยนะแต่น้องน่ารัก น้องไม่ชอบคนที่รบกวน เป็นไง เดี๋ยวเราจะปิดกรง นะคะแล้วเราก็ไปเล่นต่อ ปิดกรงมือเดียว ปิดกรงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกัน ไปดู กันนะ นี่นะคะตอนกลางคืนบรรยากาศจะเป็นแบบนี้ เหมือนมาก นี่คือต้นมะนาวของเราเองนะปลูกได้แค่มือสองลูก อาจจะไม่เห็นชัดเจนนะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย